เล่นป่าแล้วครับ ไม่ work จริง ๆ นะ มันไม่เกิดผลไง stack ของมันนี่โอ้โหแรงครับผมแรงมาแล้วมา นี่ยังไงยัง damage ทีอ้าวเข้ามาอย่างนี้โดนล็อกครับผม แตกเลยครับผม โอ้โห ตาแรกเลยครับผม0% 0 แมตช์ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเราไม่ได้เจอกันมาสักพักใหญ่แล้วนะครับสำหรับการทำคลิป Mobile Legends นะคลิปนี้ผมมาเล่นตัวละครตัวใหม่ครับผมเป็นฮีโร่ใหม่ มีชื่อว่าObsidia ใช่ไหมเออประมาณนี้ Obsidia แบบ Obsidian อะไรประมาณนี้ <laughs> นะแล้วมาเจอตัวแก้ทางด้วยนะครับผมเล่นในโหมดคลาสสิกมาได้ประมาณสัก 2-3 รอบได้มั้งแต่ว่าอันนี้มาเล่นใน rank แล้วนะครับผมในช่วง re-rank ก็ลองเล่นดูหน่อยเนาะเป็นตัวที่มีตัวแก้ทางเยอะมากแล้วก็บางจัดๆตัวนี้ครับผม สายฟาร์ม stack ครับผมใครที่ชอบแบบ stack เยอะๆอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะ ดูนะครับผมนี่เราเจอฮานาบินะครับผมมันแก้ทางเราได้นะ ถ้ายืนซอยด้วยนี่ก็คือ เจ็บๆครับผมเจ็บๆเลยนะ Obsidia เป็นตัวที่บางมากนะครับผม ในส่วนนี้ผมอาจจะแนะนำอะไรได้มากไม่ค่อยมากนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากโอ้โหเดี๋ยว <laughs> เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่ดูดิโคตรเจ็บเลย คือมันแนะนำไม่ได้มากครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้เรียนรู้กับตัวนี้มากมายเนาะแบบซื้อมาแล้วก็เล่นเลยนะครับผมเรามองเห็น skill ด้วยเนื้อตาเนื้อแบบตามกายภาพเลยนะครับ skill หนึ่งนี่ผมยิงไปปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยนะครับผมมันจะมีกระสุนมาเพิ่มอีกเนาะถ้าเราเก็บ stack เยอะกระสุนยิ่งเยอะนะครับผม ไอกระสุนที่เป็นลูกเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ stack ของเรานะครับผม เนี่ยดูไคเกียวช่วยดูดิผมซอยยุบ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 โอ้โห บางจัด มาครับไม่อยู่เอาไม่อยู่นะ ว่า stack นะครับผมมันจะเป็น stack ถาวรอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเนาะ stack ถาวรนี่ถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆนี่กระสุนเรายิงแต่ละทีเนี่ยมันจะยิงแบบเห็นไหมมันจะมีลูกน้อยๆอ่ะ เหมือนกับไอตัวโคมอะไรนะไอตัวโคมประธานพรน่ะที่จะมีผีเสื้อวิ่งไปบินไปโจมตีนะครับผมคล้ายๆไอเทมมันเลย แต่คราวนี้คือมันเป็น skill ของเราแล้วมันยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งแรงเท่านั้นนะครับเพราะว่า damage มันจะหลายฮิตนะครับหลายฮิตเล่นสายคีจะเหมาะมากๆเนาะ ผมจะเล่นเป็นสายคีสาย True Damage ในตัวนะครับส่วน build item นั้นไม่ได้ก๊อปใครมาคือผมไปขอยืมแนวคิดของน้องในทีมในตี้นะครับผมมาใช้ นะถือว่าเป็นอะไรที่ work เหมือนกันนะแล้วแต่คนชอบนะครับผมจะเล่นตามก็ได้หรือจะไปเล่นสายโจมตีเร็วๆเลยก็ได้แต่ว่าสายตีเร็วนะตัว Obsidia นะเป็นตัวที่แพ้ทางเบลิลิกอย่างมากแพ้ทาง เกาะ สะท้อนนะครับผมเกาะสะท้อน Blade Mail นะครับอย่างมากเลยนะฮะ ยังไงก็ระวังไว้ด้วยเวลาเล่นนะครับเล่นเป็นสาย True Damage ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ดีเหมือนกันนะครับผม ไอ้ตรงนี้ผมก็ยื้อเกมไปก่อนนะแต่พยายามฟาร์ม stack ครับผม ตอนเล็กตอนน้อยแล้วก็ฟาร์ม stack ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าตัวมันบางมากๆเลยก็ไม่สามารถ ทำอะไรได้มาก นะถ้าโดนลุมก็คือตายเลยนะครับตัวนี้ ก็ระวังด้วยนะครับ ออกเป็นดาบฉาบนะเราจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของเรา skill ที่2ของ Obsidia ผมขอพูดก่อนนะเนี่ย skill 2มันเป็น skill ที่เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่มหาศาลนะครับผมไม่ใช่เป็น skill พุ่งนะ เนี่ยเห็นไหม มันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมเร็วมากแต่ว่าไม่ใช่ skill พุ่งนะครับบอกไว้ก่อน มันไม่สามารถพุ่งข้ามกำแพงได้มันเป็นแค่การวิ่งแค่การวิ่งเฉยๆอะเร็วขึ้นเฉยๆนะครับ ดูปึ๊บปึ๊บโอ้โหนวลเนียกันมันมากเลย เอานี้จะมาพูดถึง ulti ของ Obsidia นะครับผม ulti ของมันเนี่ยคือการล็อกศัตรูใช่ไหมเราเห็นตามที่เราเห็นนะเนาะยิง skill ไปปุ๊บถ้ามันโดนฮีโร่ศัตรูเนี่ยมันจะล็อกว่าก็ เป็นเหมือนกับลิงก์ไว้แล้วก็เคลื่อนที่ตามได้นะครับผมล็อกเป้าหมายอะไรอย่างนี้ศัตรูที่ถูกจับนะครับผมถูกจับด้วย skill ulti ของเราเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ skill flicker หรือ skill ที่เป็น skill พุ่ง skill อะไรเงี้ยไม่ได้ skill เคลื่อนที่ใช้ไม่ได้นะครับผม ถ้าเป็น skill เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็น skill พุ่งไม่ได้นะครับ ก็คือไล่ได้เลยชูนี่แบบ ไม่เหลือครับผมชูก็ไม่รอดลานสล็อตก็คือไม่เหลือเหมือนกันตัวไหนที่พุ่งเก่งๆอ่ะไม่รอดครับผม ถ้าเจอ Obsidia ล็อกนะครับโอ้อันนี้ไม่ work ละไอ้นี่ไม่ work ละโอ้โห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 เอาในป้อมเลย อย่างน้อยก็ได้มาตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมและคลิปนี้ผมให้ข้อมูลไม่มากอ่ะผมต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่าผมยังไม่ได้ศึกษาตัวนี้มามากพอนะแต่ว่าก็คือซื้อมาแล้วเล่นเลยอ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆศึกษาไปแล้วก็ค่อยหา trick วิธีการเล่นแล้วก็อะไรมาให้ดูนะครับผมแล้วก็มาสอนกัน เนาะถ้ามีเวลานะครับช่วงนี้ผมทำงานหนักมากนะ นานๆทีจะลงคลิปนะครับผม โอเคครับผมเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะใจเย็นๆนะครับผมเล่น Obsidia ใจเย็นนะครับผม มี skill ตอดได้ก็ตอดถ้าตอดไม่ได้ก็คือไม่ต้องไปสู้กับมันอ่ะอย่าไปฝืนนะ Obsidia เป็นตัวที่ late game นะครับผมต้องฟาร์ม stack เห็นไหมไอ้ตรงหลอดเลือดตรงเลเวลเห็นไหมมันจะอยู่ตรงเลเวลของเรามันจะมีหลอดข้างๆเลเวลอ่ะ ให้มันเต็มหลอดนะครับผมเต็มหลอดเราจะมีไอ้ ลูกกระสุนน้อยๆเราดิพุ่งไปเยอะมากนะครับผม มันจะถลุม damage ขึ้นมาเป็นฮิตๆเลยครับผม ยิ่งออกคีนี่กระจุยกระจายเลยบอกไว้ก่อน เนี่ยต้องรีบฟาร์มทั้ง item ด้วยทั้ง stack ด้วยนะฮะ เราสามารถเติมไฟได้เร็วนะสำหรับ Obsidia นะครับกด skill 2พุ่งเรื่อยๆแล้วก็ cooldown เร็วมาก ถ้าเรามีคีย์ใหญ่เมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมประมาณชิ้นที่ 4 คีย์ใหญ่ออกมาผมก็สามารถเล่นได้ง่ายอุ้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 ย นี่ skill เบ้าด้วยมือลั่นนะมือลั่นนะต้องขออภัยด้วยนะ มือลั่นนะครับ โดนดักจอเฮดมันดักเล่นผมอยู่ ดีนะผมมีกดแก้แค้นนะกดสะท้อนนะเอา spell สะท้อนมาใช้ บางคนใช้เป็น flicker นะครับผมมี flicker แล้วก็อาจจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะ วิ่งเร็วใช่ไหมเป็น sprint วิ่งเร็วก็ได้ก็แล้วแต่ครับผมจะเพิ่มเป็นบางคนก็เอาเป็นโล่ใช่ไหมเอาเป็นโล่ แต่ผมจะเอาเป็นสะท้อนนะเพราะว่าผมเจอตัวโอ้โหแย่แล้ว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 โอ้โหปิดนะ รู้สึกว่าเลนผมจะโดนลุมบ่อยนะเป็นเหยื่ออารมณ์นะฮะ และตัวบางด้วยค่อนข้างหนียากนะ นี่ได้อยู่ครับผมต้องเล่นกับเพื่อนละ โอ้โหดูดิโดนทีเดียวนี่ครับผมฮาริดสู้ไม่ได้เลยครับผมไม่สามารถหนีได้นะครับผมเพราะว่าโดน ulti ล็อกไว้แล้ว มันทำให้เป็นใบ้ไปเลยครับ skill พุ่งฮาริดนี่คือไร้ประโยชน์ ถ้าฮาริดพุ่งไม่ได้ก็จบเลยครับผม นี่ยังไงครับเรียบร้อยครับผมโดนคืนไปแล้ว ความโหดเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เร่งฟาร์มทั้ง item แล้วก็ stack ไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ stack เรามาน่าจะครึ่งหนึ่งแล้วนะ เก็บยากเก็บช้ามากเลยอุ้ยติดนืดๆอะไรวะ สงสัยเน็ตไม่ดีเนี่ย ลำบากช่วงนี้ครับ โอเคเพื่อนเริ่มมาเวท buff นะครับล็อกเรียบร้อยโอ้โหมามึงหนีพ้นแล้วโอ้โหโดนยกนี่ถอยมาก่อนถอยมาก่อนซอยซอยซอยถอยก่อนโอ้ยเจ็บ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 มากครับเจ็บมาก ต้องกลับแล้วครับต้องกลับแล้วหาที่กลับคงไม่โดนอามอนหลอยนะ เดี๋ยวคีย์ใหญ่มาก็จะแรงขึ้นนะครับจะเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะฮะ
The bones will be whole.
เอาเลือดเสร็จปุ๊บเพื่อนก็บอกว่าถอยแล้วนะเพราะนั้นเกิดการโนเนียเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ เราเสียเปรียบทางการไฟท์นะครับผม ไอเกียวก็ยืนนี่มายังไงจ้าคนดีคนสวยดีเรียบร้อยโอ้ไม่ได้คิว <laughs> ไม่ได้คิวเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ผมก็พยายามฟาร์มต่อไปนะจะขึ้นเลนบนลงเลนกลางไปเลนล่างต่อก็ว่ากันไปนะฮะ stack ต้องเต็มนะครับผม stack เต็มจะเล่นง่ายเนาะสำหรับ Obsidia นะฮะ
True awakening.
ก็ถ้าใครอยากเล่นก็ลองฝึกๆดูนะครับผมตัวนี้มันต้องการความพิ้วนิดนึงเนาะ แต่ความยากของมันก็คือตัวมันเองครับผมเป็นตัวที่บางมากแล้วก็ มีโอกาสที่จะโดนตัวสะท้อนหนักๆก็แพ้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างแพ้ยากเจอตัวแก้ทาง นะเบลิลิกอะไรเงี้ยยากนะครับโรลิต้ากลางโลมาเงี้ยโดนเลย <laughs> ต้องหลบซ้ายหลบขวา
The weak can do Our turret is under attack.
โอเคครับตอนนี้ก็ฟาร์มบนก่อนนะเดี๋ยวฟาร์มบนก่อนนะครับ ผมไล่เคลียร์ wave นะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดถ้าเกิดเราไม่สามารถอยู่ใน fight ได้ นะครับ ก็ทำ space แล้วก็พยายามดันเลนสูง นะ อันนี้ในมุมมองของการทำเลนนะ ก็ดันเลนสูงปุ๊บทำ wave นี้เสร็จปุ๊บมันจะเกิดอันตรายเพราะว่าพื้นที่มันเงียบไปแล้วศัตรูไม่อยู่ใน map ให้เราเห็น เรามาช่วยเพื่อนตีครับตีหลอด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเริ่มโผล่มาแล้วครับผมจอเฮดโผล่เข้ามาแล้วเปิด ulti เล่นลิงนะครับ เราก็กดปุ๊บยิงไปเรื่อยครับยิงไปเรื่อยปุ๊บล็อกได้เราก็ใส่เลยครับผมเรียบร้อยครับจอเฮดแตกไปแล้ว เราก็มาดูกันต่ออุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แป๊บนึงนะฮะ อามอนอยู่นี่ครับปึ๊บปึ๊บยังไงอามอนไม่ได้ครับอามอนแตกไปเรียบร้อยครับผมของดีมาแล้วเริ่มมาแล้วครับผม stack เราก็มีทั้ง stack ของตัว skill ของ passive ด้วยเนาะแล้วก็มี stack ของดาบฉะด้วยนะครับผม ดาบฉะนะก็แรง <laughs> บอกเลย ถ้าได้เล่นนะ ยิงปุ๊บไม่โดนว่ะ นี่โอ้ my god โดน ถามว่าตอนนี้ stack ใกล้เต็มแล้วนะครับดูดิผมฟาร์มตั้งนานแล้วนะ คือถ้าใครเป็นคนที่ฟาร์มเก่งๆและชอบในการฟาร์มมากๆตัวนี้ผมตอบโจทย์เลย นะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่เหมาะมากๆในการฟาร์มนะแต่ไม่เหมาะกับการไปเล่นป่านะครับเคยเอาไปลองเล่นป่าแล้วครับไม่ work จริงๆนะ มันไม่เกิดผลไง stack ของมันนี่โอ้โหแรงครับผมแรงมาแล้ว ไปเล่นยืนเลนอะโอเคสุดแล้วได้ stack เร็วด้วย ไม่โดนนะเนี่ย ตามต่อไปครับ นี่ยังไงยังไงครับผมโอ้โหฮาราบิแตกเลยครับ โลกก็เอาไม่อยู่ เพราะมันรัวรัวมากครับผมดูดิคีแตกเป็นแบบ โอ้โหนี่ออกคีใหญ่ตัวเดียวนะครับผม โคตรแรงเพิ่ม damage คีอ้าวเข้ามาอย่างนี้โดนล็อกครับผม แตกเลยครับผม อย่างแรง อย่างแรงเลยนะเฮ้ ศัตรูตอนนี้อยู่ในแบบมี2ตัวมีฮาริสกับหัวแดงแชงคูดนะครับผมเอายังไงดีเอ่ย ผมหาศัตรูอยู่เรื่อยๆครับ มี2ตัวตามตัวที่ตายเนาะก็เหลือ2ตัวกันบ้านตามนั้นนะฮะ เช็ค map เรื่อยๆนะทุกคนเวลาเล่นน่ะใครที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับผมหรือว่าคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนก็ พยายามดู map นะครับแบบ minimap ข้างบนนะครับผมด้านบนซ้ายเนาะ ให้ดูเรื่อยๆว่าศัตรูโผล่ตรงไหนตรงไหนล่าสุดนะครับแล้วก็แจ้งเพื่อนนะครับผมไม่แจ้งเพื่อนก็บอกว่า บริเวณนี้เป็นยังไงยังไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้นะเป็นพื้นที่อันตรายนะฮะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ basic นะบางคนไม่ค่อยรู้กันเนาะ มีแต่เล่นแล้วก็วิ่งใส่วิ่งใส่ไม่ได้นะ ดู map ครับผมแล้วยิ่งผมเจออาร์มอนนี่ผมต้องดูบ่อยๆนะแล้วมันดูยากไงเวลามันหายตัวไงไม่โผล่ใน map นะ อาร์มอนเนี่ย ตัวหายตัวดีๆนี่มาแล้วนี่โอ้โหวิ่งมา ยิงใส่พุ่มครับปุ๊บติดครับหนึ่งตัว รูปนี่เรียบร้อยครับผม รัวๆ เอาแค่ skill ติดนะหนียากครับผมโอ้โหหัวแดงแชงคูดของเรานะครับผมจูเลียนโอ้โหโอ้โหซอยเขาเจ็บเลยดูดิฮานาบีก็แรงนะทำเป็นเล่นไปนะฮะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมก็ฟาร์มต่อเกียร์เลนกลางครับ ประตูแตกไป2ตัวเหลือ3ตัวนะครับผม ฮาริส โดนล็อกโดนล็อกอุ้ยอุ้ยได้รอดอยู่ครับผมเรียบร้อยเก็บไป2ตัวเหลือตัวเดียวครับผม เหลือแค่ตัวเดียวนะครับกลับบ้านก่อน ไปฟื้นเลือด
Rest.
ก็แรงดีนะสำหรับบิวนี้นะใครอยากเล่นตามเล่นได้นะครับผมไม่ห่วงนะผมจะขึ้นบิวไว้ให้เลยตอนต้นคลิปเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากเล่นเป็นสายโจมตีเร็วนะครับผมไปเลือกเอา top โลกก็ได้เล่นก็ได้ตาม step ที่เราต้องการเลยนะ แต่นี่ผมเอามาแก้ทางเพราะผมกลัวเขาเอาตัวสะท้อนมาเฉย
Follow me.
เปิดส่องด้วยครับ
The decaying rot
เอาเรื่องจริงๆเลยนะดิ
is prey to the
เตรียมเก็บหลอดนะครับทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง
Die.
ได้เพิ่มระยะโจมตีนะครับผมของแรงของดี เป็นเจาะก่อนะแต่ถ้าใครออกตัวเพิ่มระยะโจมตีแล้วไม่ต้องไปออก
The atrocity.
ปืนส้มนะครับผมมาลิฟิกรอนะตัวนั้นเจาะเกาะหนักนะครับผม มันทับซ้อนกันนะครับผมกับตัวนี้ ตัวนี้ได้ระยะด้วยเจาะเกาะด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเจอแท้งตัวใหญ่ๆหนาๆถึกๆนะครับผม ออกตัวมาลิฟิกรอปืนส้มไปเลยนะฮะเพราะว่าเจาะเกาะแรงมากตามเลเวลนะครับผม ตอนนี้ก็พื้นที่เงียบครับเงียบมากโอ้ยโอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> มึงดักกันตรงนี้เลยเหรอ เอาตายไปด้วยกันครับผมตายไปด้วยกันนะ โอเคตามนั้นเลย อย่างนี้อย่างนี้เลย หลอดชนบ้านนะไปช่วยหน่อยไปช่วยหลอดหน่อยครับผมดันหลอดขึ้นนะผมก็ดูสกอร์ไปว่า ยังไงวะตัวไหนออก กันใครออกสะท้อนใครออกอะไรยังไงนะฮะ เรียบร้อยเหลือแค่2ตัวกันบ้าน2ตัวกันบ้านนะฮะ <laughs> คลิปตัวใหญ่ครับโคตรดีเลยเมกาคลิปครับ อยู่ได้นานพอสมควรรวบโอ้สวยมากไทเกียว สุดยอดครับผม ผมคงเกิดไม่ทันแน่ๆเลย จบเกมก่อนแล้วในงานนี้อ่านว่าแล้วเชียว คือเข้าสวยมากครับเมื่อกี้ โอเคครับผมก็จบแล้วครับเป็นการรีวิวตัวละครนะฮีโร่ใหม่ Obsidia นะครับผม อย่างสวยอย่างเท่ skill น่าสนใจมีความโดดเด่นนะครับผมแต่ว่าอันตรายตรงที่ว่าตัวมันบางนะครับผมมันก็มีปัญหาของมัน มีดีก็ต้องมีเสียเป็นเรื่องธรรมดาครับผม ล็อกได้ก็อาจจะตายเองก็ได้นะครับผมยังไงก็เล่นก็ระวังระวังกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม